กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายแท่นซาวด์ channel ครับผม ครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มาบอกเทคนิคครับผมที่เพื่อนๆในไต่ถามครับผมว่าผมซื้อกล่องมาแล้วเนี่ยผมจะเริ่มต้น ยังไงดีครับผมนะฮะ จุดเริ่มต้นก็ เทคนิคครับผมเพื่อนๆผมก็จะมาบอกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบหรือทราบแล้วก็อาจจะ อาจจะขลักหรือแบบ วางแผนผิดนิดนึงก็ทำยากนะด้านหลังครับผมนะเพื่อนๆครับนะฮะ ไปดูกันเลยครับผมอธิบายเลยครับผมเพื่อนๆครับผมเริ่มแรกครับผมเพื่อนๆต้อง ทำการเจาะ รูก่อนเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ที่จะ ใส่สายครับผมเพื่อจะยึดเคเบิลยึดสายนะครับผมเพื่อนๆครับผมตัวนี้นะ นะเพื่อนๆครับผม ใช้ ดอกสว่าน เจ ดี นะครับเพื่อนๆครับผมนะฮะ น่าจะสามสิบมิลนู่นแหละครับผมนะเพื่อยึดเคเบิล นะที่ยึดสายครับผมเพื่อนๆครับผมตัวนี้นะ ต้องต้องใส่ครับผมเพื่อไม่ให้สายไฟนี้โยกครับผมสำคัญมากครับผม ต้องไปเจาะก่อนครับผมนะฮะ น่าจะ สามสิบมิลหรือถึงสามสิบสองมิลเนี่ยประมาณนี้ต้องใช้ดอกสว่าน เจ ดี นะเพื่อนๆครับผมเจาะเลยนะต้องไปเจาะก่อนแล้วหลังจากเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้อง ใส่ฟิวส์ครับผม อย่าลืมครับผมกระบอกฟิวส์ขูดให้เรียบร้อยครับผม ลง ขูดให้เรียบร้อย แล้วก็ ทาฟักใส่ตะกั่วให้เรียบร้อยเลยนะครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะ เพื่อนๆนะมีทั้งหมดสามตัวก็ขูดครับผม ให้ ที่เขาเคลือบมาหลุดนิดนึงแล้วทาฟักนะฮะ ใส่ ตะกั่วตรงชิ้นงานไว้ครับผม อย่าไปงอนะครับผมพวกฟิวนะฮะอย่าไปงอเล่นนะฮะไม่ได้ครับผมนะมายังไงก็ทำอย่างนั้นไว้อย่างนั้นครับผมแต่เราต้องใส่ตะกั่วไว้ แล้วก็ มาติดตั้งครับผม สำหรับผมนี่แนะนำให้ฝั่งซ้ายก่อนเลยนะฮะเพื่อนๆฝั่งซ้ายเลยนะฮะเพื่อนๆถ้าเราถนัดขวาฝั่งซ้ายครับผม นะฮะ นี่ ใส่ดอกแรกเลยครับผม อันแรกฝั่งซ้ายครับผมมาที่สองก็ กระบอกที่สองครับผมนี่ ขยับมาฝั่งนี้เลยนะนี่ ซ้าย แล้วขยับมาเรื่อยๆครับผมเพื่อนๆนะ บอกฟิวแล้วเริ่มต้นแล้วก็ให้ตัวยึดสายมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆครับผมนะเพื่อจะให้เรา ใช้ได้ง่ายครับผมเพื่อนๆครับผมสำหรับพวกนี้ก็ มันไม่ค่อยยาก ต่อมาก็ ดำแดงครับผม ตัวนี้ต้อง ยึดให้ดีนะฮะเพื่อนๆครับผมนี่ ถ้าเรามีตัว แผ่นขนาน ก็ใส่แผ่นขนานก็ได้ครับผมเรียบร้อยดี ถ้าพูดถึงว่าถ้าเรา มันมีแผ่นขนานอยู่ครับผม แผ่นขนาน ดำแดง แผ่นขนาน Speakon นะที่เขาเขามีไว้ขายครับผมนะเพื่อนๆครับผม ถ้าเราใช้แผ่นขนานดำแดง มันก็จะยึดง่ายแล้วก็สามารถบัดกรีได้ง่ายขึ้นนะเพื่อนๆครับผมนี่ ตัวนี้ต้องระวัง ระวังนะเวลาเรา นะเนี่ยเราต้องหมุนดูด้วยครับผมมัน ถ้ามันหมุนตาม มันไม่ได้นะเพื่อนๆต้องเช็คให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆครับผม จุดสำคัญมาก ถ้าเราลงอุปกรณ์แล้วมันจะทำยากมากเลยครับผม เหมือนกับฟิวส์เนี้ย ที่ผมทำให้แนะนำให้เพื่อนๆใช้ด้านซ้ายก่อน เพื่อให้เราขันให้แน่นเลยนะ เนี่ย ต้องให้ทำให้แน่นเลยครับ ผมทำหมุนตามเนี่ยครับผมไม่ได้นะครับ ผมแก้ไขยากเลยนะไม่ได้นะครับ <coughs> เราเข้า <coughs> อุปกรณ์แล้วนะครับ ผม แนะนำเลยนะครับ ผมต้องทำให้แน่นนะกระบอกฟิวส์นะ นี่หมุนดูบิดดู อย่าให้หมุนตาม ถ้าหมุนตามปุ๊บมีปัญหาทันที นะ สายขาดสายหลุดช็อตตัวนี้เหมือนกันครับผม Speakon เอ่อดำแดงครับผม เราต้องหมุนดูครับผมแน่นไหมนี่หมุนให้ดูครับผม อย่าให้ลูด อย่าให้หมุนตามครับผมต้องเช็คด้วยนะฮะถ้าหมุนตามปุ๊บ สายลำโพง หมุนตามช็อตขาด อ่าเพื่อนๆต้องต้องต้องดูดีๆครับผมนะเพื่อนๆครับผม สำคัญคือตัวนี้แหละครับผมบวกฟิวส์กระบอกฟิวส์ต้องหมุนให้แน่นนะเพื่อนๆครับผมนะ จุดแรกนั่นแหละครับผมที่ผมแนะนำที่เพื่อนเอ๊ะคุณจะผมจะเริ่มต้นยังไงดีตัวนี้พวกฟิวส์เนี่ย นี่พวกฟิวส์ สามกระบอกเนี่ยแล้วก็ สายไฟเนี่ย ที่หลังก็ได้ แต่ขอให้ ยึดเคเบิลให้ได้ เคเบิลยึดนะฮะเพื่อนๆครับผม แล้วดำแดง นะฮะ อุปกรณ์ขนานนี่ ตัวนี้ที่หลังได้พวกนี่ balance input นี่ที่หลังได้ หลังจากนั้นเราก็มา <coughs> พวกนี้ มันติดตั้งที่หลังได้ครับผม นะนี่ Speakon พวกนี้ที่หลังได้นะเพื่อนๆครับผมพวกนี้ สำคัญคือฟิวส์ แล้วก็กับ ดำแดงตัวนี้นะฮะ เพราะว่า อุปกรณ์เราก็จะ ลงฟิวส์ได้ ไอ้พวกนี้ได้กระบอกพวกนี้ได้ เราก็สามารถที่จะ ทำการบัดกรีได้แล้วครับผมเพื่อนๆนะฮะลงสายไฟลงพวกอุปกรณ์ได้ นะ แต่อย่าพึ่งครับผม เราทำการลงเรียบร้อยแล้วก็ไปเจาะอย่าลืมไปเจาะวางแผน นะ ทำไมถึงต้อง ให้ลงตรงนี้ก่อน เพื่อนะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆลงมาแล้วครับผมไม่ให้มันติดครับผม เพื่อนๆบางท่านบางคนแบบ ชิดมากชิดหลังมาก มันติดนะทำไมถึงแนะนำให้เพื่อนๆนะ เราลงตรงนี้ก่อน เวลาเราวางอุปกรณ์ มันสามารถที่จะรู้ได้เออมันใกล้หรือมันไกลนะครับเพื่อนๆครับผมนะ เราวางปุ๊บ พอเราลงตัวนี้เรียบร้อยเราวาง heat sink วางตัวป้องกันลำโพง วางแผ่น ขนานค่าปลา เราก็จะรู้ว่ามันติดหรือไม่ติดนะเพื่อนๆครับผมที่เพื่อนๆได้ถาม สำคัญคือต้องทำให้แน่นอย่าให้หลุดอย่าให้หลวมนะครับเพื่อนๆครับผมตัวนี้นะ ที่เพื่อนๆบางท่านบางคนนะโอ้ยเปลี่ยนฟิวให้ผมหน่อยฟิวผม มันยากมากเลยนะต้องรื้อออกหมดเลยนะเพื่อนๆครับผมมันทำยากมากเลยนะเพื่อนๆครับผม นะเวลามันลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะขอให้ ดีๆครับผม แล้วก็ ทำการ บัด ลงตะกั่วเอาไว้ ที่จุดบัดกรี นะฮะเพื่อ เวลาเรา บัดกรีปุ๊บ ให้มันไวครับผมถ้าเราทำช้ามันจะร้อนแล้วก็จะทำให้มีปัญหาครับผมอุปกรณ์ โยก ถ้าร้อนอยู่อย่าเพิ่งไปโยกอะไรเลยนะครับผมทุกอย่างครับผมนะ ให้มันเย็นก่อนถึงจะทำได้นะถ้าเราทำการ โยกปุ๊บ น่าจะมีปัญหาแน่นอนครับเพื่อนๆครับผมนะ นี่ ฟิว เรียบร้อยลงตัวนี้เคเบิลยึดสาย แล้วก็ดำแดงนะเพื่อนๆครับผมซ้ายขวาสำหรับ balance ตัวนี้ balance input นี่ทีหลังได้ครับผมให้ แล้วก็ ทำการบัดกรี บัดกรีก่อนได้นะตัวนี้ครับผมบัดกรี Speakon ครับผม บัดกรีจาก สีดำ นี่ Speakon ขั้วบวก ปุ๊บโยงมหาแดง ขั้วลบ โยงมหาดำ นะเพื่อนๆลงโยงได้โยงขึ้นมาได้ โยงแล้วเราขันน็อตทีหลังได้นะไอตัว Speakon นะผม นะ นี่ บัดกรีข้างนอกแล้วก็ปุ๊บค่อยมาบัดกรีตัวนี้ได้นะสำหรับตัวนี้นะ Speakon เนี่ยนะเพื่อนๆครับผม นะไม่ต้องติดตั้งบางคนบางคนโอ้ผมมีติดตั้งก่อนมันทำยากนะ บัดกรีก่อนได้ครับผมบัดกรีสายไว้แล้วก็ เอามาลิงก์ใส่ ตัวนี้ได้เลยหรือจะเส้นเดียวผ่าให้ ผ่าให้บัดกรีได้แล้วก็โยงลงมา อ่า ขั้วบวกก็มาหาแดงขั้วลบก็มาหาสีดำโยงขึ้นมา แล้วก็ผ่านฟิวส์ที่แดงก็เข้ากระบอกฟิวส์นี่ จากกระบอกฟิวส์ก็เข้าตัวป้องกันลำโพงอ่าสีดำนี่ก็เข้าไป จี เอ็น ดี เลยนะเพื่อนๆครับผม เหมือนกันฝั่งขวาก็เหมือนกันครับผม ส่วนตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ นี่ก็โยงสายขึ้นไว้โยงสายไว้ครับผม โยงสายไว้ถอดออกมาแล้วโยงสายขึ้นมาได้ครับผมนะหนึ่งบวกครับผมนะหนึ่งบวกคือสัญญาณ in แล้วก็จะมีบอกอยู่ครับผมใน Input เนี่ยตัวนี้เราโยงไว้แล้วเราก็โยงหากันมันใส่ได้ครับผมมันถอดได้พวกนี้มันวัดกีด้านนอกได้ที่ผมแนะนำให้ใส่ฟิวส์ก่อนสำคัญคือฟิวส์นี่แหละครับผมนะต้องทำให้แน่นนะอย่าไม่ใช่หมุนหมุนแล้วโอ้โหลงอุปกรณ์แล้วแย่เลยนะต้องทดสอบให้ฟิวส์ให้ดีครับผมจะบอกฟิวส์แล้วก็เนี่ยนี่ฟิวส์ทั้งฟิวส์ไฟทั้งฟิวส์พวกนี้แหละต้องทำให้แน่นเลยนะเพื่อนๆครับผมนะอย่าให้มันหลวมเด็ดขาดเลยนะเพื่อนๆครับผมนะแล้วก็ลงอุปกรณ์เจาะอ่าหลังจากเจาะเรียบร้อยแล้วก็บัดกรีนะฮะเพื่อนๆครับผม แล้วก็ทำการวางอุปกรณ์แล้วค่อยไปเลื่อนด้านหน้ามานะฮะทำให้ด้านหลังให้เสร็จนะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เลื่อนด้านหน้ามานะก็จะเสร็จนะเพื่อนๆครับผมประมาณนี้นะคร่าวๆครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะผมก็แนะนำลูกศิษย์ผมเหมือนอย่างนี้นะครับผมนะเขาก็ทำกันนะเพื่อนๆครับผมเขาก็นั่งทำกัน แบบเพื่อให้มันสบายครับผมเพื่อนๆครับผมนะหรือเพื่อนๆบางคนบางคนก็ไปเจาะวางแผนก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา ถ้าเราทำการมีแบบนะที่เขาทำสำเร็จเขาก็มีแบบมีแบบเรียบร้อยก็ไปเจาะเจาะตามแบบบล็อกน็อตวางอุปกรณ์แล้วเราก็มาลงอุปกรณ์นะเพื่อนๆครับผมนี่ส่วนตัว Input เนี่ยที่หลังได้ครับผมนี่ลงพร้อมกับอ่าลงพร้อมกับ volume ได้ครับผมตัวนี้ครับผมไม่มีปัญหามันจะสัมพันธ์กันกับจาก volume ปุ๊บมันก็จะโยงมานะโยงมาหา balance input ด้านหลังเนี่ยตัวนี้ครับผมแล้วก็เข้าตัว power amp นะสำคัญคือตัวนี้เหมือนกันที่หลังได้ครับผมนะเริ่มต้นก็นี่พวกฟิวนี่แหละครับผมเพื่อนๆครับผมบอกกันคร่าวๆนะนี่ต้องให้แน่น อย่าให้หลวมเด็ดขาดเลยครับผมหลวมปุ๊บนี่มีปัญหาทันทีแล้วก็พวกนี้ครับผมอย่าให้หมุนได้ตามครับผมต้องดูด้วยฮะนี่อย่าให้หมุน หมุนออกได้แต่ ไอ้แกนนี่หมุนตามนี่ มีปัญหาทันทีครับผมนะเดี๋ยวขั้วลำโพงหลุด งานงอกนะเพื่อนๆครับผม ต้องทำให้แน่นครับผมอย่าให้ spark นะบัดกรีให้แน่นให้ติดดีๆ อย่าให้ spark spark ปุ๊บก็มีปัญหาเหมือนกันนะเพื่อนๆครับผมประมาณนี้นะฮะ เทคนิคนิดนึงครับผมนะเนี่ยสำคัญที่สุดเหมือนกันครับผมเนี่ยพวกนี้ครับผม พวกกระบอกฟิวส์พวกสายไฟพวกอุปกรณ์ด้านหลังครับผมประมาณนี้นะครับผมอุปกรณ์แต่งเพื่อนๆแล้วแต่ใช่ชอบเลยฮะนี่ ตะแกรงสวยเราก็แล้วแต่เราจะจะจะใส่เลยนะฮะพวกนี้ครับผมนะ มันร้านอินพุตก่อนแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับผมต้องการแบบไหนครับผมนะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับผมแนะนำกันครับผมสนุกสนานไปด้วยกันครับผมชื่นชอบก็กดติดตามนะฮะ หรือสงสัยแบบไหนก็พิมพ์สอบถามเดี๋ยวผมก็จะอธิบาย เพื่อนๆเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับผมแนะนำเทคนิคด้านหลังนิดนึงครับผมเพื่อนๆครับผมขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับผม